เราจึงเดินตามรอยของพระองค์ท่าน แต่ก็มีหลักวิชา ในการสร้างมหาทานบารมี ทำน้อย ต้องได้ผลเยอะ ทำเยอะ ต้องให้ได้ผลมาก และผลแห่งบุญนั้นที่เกิดจากมหาทานบารมี จะต้องส่งผลทั้ง ปฐมวัย มัชฌิมวัย และก็ปัจฉิมวัย แปลว่าตั้งแต่เกิดจนกระทั่งหมดอายุไข ซึ่งก็มี หลักอยู่ว่า ก่อนทำใจต้องผ่องใส กำลังทำต้องปลื้มใจ ว่าเราตัดสินใจถูกต้องแล้ว ปิติใจที่เราเอาชนะ ความตระหนี่ได้ และเห็นประโยชน์ในการสร้าง มหาทานบารมีนี้ ทำไปแล้ว นึกย้อนหลังทีไรก็ปลื้มทุกที ว่าเราตัดสินใจถูกแล้ว ทรัพย์นี้ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบัน และในอนาคต ประโยชน์ในปัจจุบันคือตัดความตระหนี่และความโลภในใจของเรา ให้จิตของเราบริสุทธิ์ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดวงบุญ ที่จะส่งผลต่อไปในอนาคต เหมือนต้นกล้าไม้ที่เราปลูกขึ้น จะเจริญเติบโตต่อไปในอนาคต และทรัพย์หยาบนี่ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อสาธารณกุศล โดยผ่านพระพุทธศาสนา เพราะนั้นนึกเมื่อไหร่แล้วก็ปลื้ม ก่อนทำกำลังทำแล้วหลังจากทำแล้ว